เอาเลย
สวัสดีคร
สวัสดั
บ
ีค่ะ
ค่ะ วันนี้วันพ่อจะมาแกล้งพ่อกันแต่งหน้าให้พ่อ
แต่งหน้าให้พ่อ แต่ว่ากติกามีว่าแต่งกันแค่คนละครึ่งนะ
มีลิปด้วย
คนละครึ่งหน้า ให้พี่ไอครึ่งหนึ่งน้องคุณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวป้าจะนอนลงแล้วก็แต่งพร้อม ๆ กันเลยใช่ไหมแม่แม่
มันมีรอยที่ปานอน
ใช่แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บให้ป๊าป๊าดูกระจกว่าป๊าป๊าชอบฝั่งไหนมากกว่า แล้วก็คนนั้นจะได้ของขวัญพิเศษวันพ่อ
เฮ้ย มีเหรอ
ใช่
อันนี้ทาหน้าให้หมดเลยได้ไหม
แล้วแต่ได้เลย
แล้วแต่แต่แต่ว่าต้องให้ป๊าป๊าเลือกเองว่าป๊าป๊าชอบฝั่งไหนมากกว่า ถ้าเกิดป๊าป๊าเลือกไม่ได้เดี๋ยวแม่เลือกให้เอง
อ่า
โอเคไหม
ของขวัญก็คือ พาไปซื้อขนมได้ คนที่ชนะ
สิบอย่าง
อ่าคนที่ชนะได้สิบอย่าง
หนู
แล้วก็คนที่แพ้ได้ห้าอย่าง โอเค
โอเคไหม
ได้ไหมแบบนั้น
โอเคไหม
ได้ โอเค
โอเค ไปเลย
เดี๋ยวรอดูเลยนะป้าจะหลับตานะตอนเด็กๆแต่งนะ
อันนี้ด้านหนู
โอเค
แต่ว่าหลับไปนอนเด้อ
อืมป้านอนซ้อมตายเลยไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ติดได้อะ
เจ้าคุณไม่หาแป้ง
มันมีอุปกรณ์หลายอย่างใช่ไหมที่เอาเอามา ใช้ได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวป้าค่อยไปล้างเอา
มันไม่ค่อยมีอะ
ก็นั่นเลยก็บอกอยู่ว่าลูกต้องทาครีมก่อนไม่มีใครเชื่อไหมแม่
ไม่เจ้าคุณไม่ยอมไปอ้าว
เออเอาเลยทำตามใจเลย
มีชิมชิมอยู่ไหนอะชิมอยู่ไหนอะ
เอามีเวลาแค่ห้านาทีนะบอกไว้นะ
เราไปเอา
ห้านาทีนะ
เอาหนูจะไปเอาของก็ไม่ได้
ใช้อันไหนก็ได้นี่ที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะใช้เลยหยิบมาเลย
ใช้เลยในกระเป๋าได้หมดเลย
ชิมอยู่ไหน
อันนี้คืออะไรนี่
ใช้ไปเลยไม่รู้
ไม่ครีมทาใต้ตา
ไม่รู้จักการใช้มั่วๆไปเลย
ชิมอยู่ไหนอะ
กว่าจะเลือกเสร็จหมดเวลาพอดี
เอามาเอาอะไรอ่ะเจ้าคุณ
เอาทาลิปให้ป้าได้ไหมอะ
เปลี่ยนอันได้ไหมอะหนูเปิดไม่ได้
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
เอ๊ะ
หนูใช้อันนี้นะ
ให้ป๊าป้าชอบแค่นี้ก็พอ
เออให้ป๊าป๊าชอบก็พอ
ปากด้วย
ผมว่าพี่อันนี้ของหนูนะนี่มันเยอะเอาไว้อย่ายิ้มเอาไว้อย่ายิ้มปิดปากปิดปาก
ป๊าป๊าเคยทาลิปมาก่อนไหม
ไม่เคย
ปิดปาก
ครั้งแรกไง
เคยสิป๊าป๊าเคยเป็นกระตุ้ดมาก่อน
มันมันมันออกไปอ่ะ
แล้วน้องคุณนั่งมองอยู่ตัวเองไม่ทำ
ต้องทาครีมครีมอยู่
แม่หนู
ไม่
ไหนอะ
จะ
ต้องนี่ต้องคุณเขียนคิ้วเลย แล้วไหนที่เขียนคิ้วอ่ะ
แม่หนูจะเอามันออก
ที่มือเอามาของมาไม่ใช่ครบนี่
ไม่ได้เอามา
แม่แม่ถ้าหนู
เขียนคิ้วเลยเหรอ
ก็ไม่เกี่ยว เอานี้
มันมันลบยังไง
อายไลเนอร์
มันลบยัง
ลบไม่ได้
เราต้องเขียนคิ้ว
ไปเลย เออ เขียนเลยน้องคุณเขียนคิ้วเลย
เขียนยังไงก็ได้ใช่ไหม
ใช
ไม่นะ
่ ไปเลย มันไม่จำเป็นจะต้องแต่งให้สวยป๊าป๊าเขาอาจจะชอบแต่งแล้วตลกก็ได้
มาสองรอบสามอ่ะ
ป๊าเขาไม่ได้ชอบแต่งสวยก็ได้
ดูดู
เมื่อกี้หนึ่งนาที อันนี้สองนาทีแล้วนาเหลืออีกสามนาที
เอาอะไรอ่ะไม่อยากยังไม่ตั้งลง So cute
คุณเขียนคิ้วเหรอ
เขียนยังไง
คุณเขียนคิ้วเหรอ
เขียนยังไงอะ
อืม
โดนัทยังไม่รู้
เขียนที่คิ้วเลยอะ
เออ เขียนเลย
ละมือ เลยอยู่
เขียนหัวใจ
เจ้าคุณถือทำไมอ่ะ ให้คนอื่นใช้มั่ง
เออเอาตั้ง
ก็ระหว่างรอก็ไปใช้อย่างอื่นนะ
นี่น้องคุณ นี่ ไอ้นั้นไม่ใช่คิ้วไอเดเดไว้เขียนตา
เอา
เปิดเลย เขียนตาเลยอายไลเนอร์อะที่ไม่เขียนอะเออคุณเขียนอายไลเนอร์ให้ป๊าป๊าเลย
มันจะลบออกไหมเนี่ยเดี๋ยว
เขียนแบบนี้เลย แล้วแต่เลยน้องคุณเขียนให้เป็นยักษ์ก็ได้ เขียนให้เป็นอะไรก็ได้
เออเขียนหัวใจเขียน
เขียนเป็นหัวใจเขียนเป็นอะไรก็ได้
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเขียนอะไรก็ได้
อันนี้ปัดแก้มใช่ไหมแม่
เขียนที่ตาเขาเขียนที่ตา
ยังไงอะ
โอ้โห
ที่ตาเหรอ
ใช่
ตรงไหนอะ
นั่นแหละเขียนไปเลย นี่ก็เขียนเป็นหางแบบนี้ นี่เหมือนที่ตาแบบนี้
เอ๊ะลบได้ไหมอะ
ลบไม่ได้แล้วไปเลย
ทำต่อไปเลย
ทำไปเลย
พลาดแล้วก็พลาด
ป๊าป๊าเหมือนชะนีเลย
คุณวาดอะไรกันวาดหัวใจอะไรก็ได้
กาก
วาดได้หมดเลย
หัวใจน้องคุณวาดผิด
เออไม่เป็นไรอะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร หาคิดต่อแก้ไขไปวาดตรงอื่นได้
มา
เอาไปวาดที่แก้ม <laughs> วาดที่หน้าปากอะไรก็วาดวาดไปเถอะ
อันนี้เอาไว้เขียนคิ้ว
ใช่
เอาไว้มีคิ้วเยอะแล้ว ไม่ต้องแล้วอันนี้ของป๊า นี่นะคะเราก็ต้อง อะไรอะของพี่ไอ
แบ่งกันคนละครึ่งหน้า เออของน้องคุณมั่วแต่ลูกตาฟ้านี่แหละ
โอ้ยหวีผม
เอ้ยหัวใจ
โดนัทยังไม่รู้ละเมื่อละยูจะมีใจ
ไอ้ยาลอยจังลงเพลงกันช่าง
อะไรอะน้องคุณที่ตาป๊าป๊า
โอ้มันยังเอามาไม่ครบอ่ะ
ป๊าป๊ามีกักแล้วก็หัวใจอยู่ด้วย
อ๋อ
อ้าว
อืม
แล้วที่แก้มอ่ะ
ใช้อันนี้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
เกม
ใช้ไปเลยเดี๋ยวป้าค่อยไปล้างเอา
เอา
หรือว่านอนทั้งนี้เลยคืนนี้
โดนัท
นี่เอาน้องคุณ
แป้ง
เอาปะแป้งด้วย
ในอะเบือมันมีไอ้นั้นที่ทานะอันนี้ของที่ปัดแก้มเดี๋ยวหยิบของมาไม่ใช่ครบนี้
เอา แม่แม่ก็ไปหยิบให้แหละ
เอาหลุกแล้ว
ไปหาเองอันนี้มันเป็นกิจกรรมของเด็กๆ
เอาน้องคุณนี้ ปัดแก้ม
แล้วเสื้อปลาแล้วเสื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซักเอา
ห้าปิดแล้วยัง
อืม
โดนลิฟต์แล้วเจ้าคุณ
เสียงอะไรวะซุบซิบ
โดนัทยัง
เข้มเข้ม
ซุบซิบ
โอ้ทำไมอะไรอยู่
อือ
เข้มขาว
จะมี
หือ
แน่นอน
โอ้โห แต่งหน้าแล้ว
Oh my god,
นี่จะพาอันนี้ต่อ
that
หนูควรตลกหน่อยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มันแล้วแต่
ตามจินตนาการเลย
เฮ้ย หน้าป๊าป๊าขาวแล้ว
เอ๊ะมันผีจีนวะเนี่ย
น้องคุณทาลิปเลย น้องคุณ น้องคุณ นี่น้องคุณทาลิป
ค่อยทาลิป
นี่น้องคุณนี่นี่น้องคุณฟังไหมไหมก่อนนะ
ลุกขึ้น
น้องคุณ น้องคุณ น้องคุณทาลิปแบบนี้เลย ทาลิปแบบนี้เลย
ไม่เอา
เอา
ได้แล้วแต่คนชอบ
นี่คุณทาลิปแบบนี้เลย นี่เลย
อันนี้คืออะไร
ไม่ชอบ
เอาไม่ได้ครีมนั้นครีมมันไม่ใช่ที่แต่งหน้า
ยังไง
เอา
ใช้ไง เนี่ย
อืม ทาเลย
ใครยังไง
ทาแบบนั้นแหละ ทาที่ปากอะ
So cute.
คลิปเดียวกันไหมพี่ใหญ่จะเข้าปากปลาไหมนี่
ไม่รู้แต่อะไรเข้าตายไปแล้วตอนนี้ มือน้องคุณอ่ะ
โดนัทลงนิ้วละเมอวันนี้จะไม่ใจ
ปลาปากชมพูแล้ว
น้องคุณทาแบบนี้เลยนี่น้องคุณ
แม่แม่อันไหนที่ที่มันทาแบบเนี้ย
นี่น้องคุณทาเอา
เดี๋ยว
นั่นแหละ ได้หมดเลย
อันนี้
น้องคุณทาอีกกับปากนั้น
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สวย
ของน้องคุณแต่งตลกแล้ว แต่ไม่ต้องแต่งสวยแล้วฝั่งนี้ทาแบบนี้เลยเออ
เอาตลก
เออ ฝั่งน้องคุณตลกฝั่งพี่ไอสวย เอาเลยน้องคุณ
หนูได้ที่หนึ่ง
ยังไงอะ
ยอนจังแม่แม่ยุลูกจัง
นี่เลย นี่ ขึ้นไปอีกน้องคุณ
เป็นเบรก
ขึ้นไปเยอะๆ
ตรงนี้ไหม
เออล่างๆลงมาเลยเออแบบนั้นแหละ
แม่แม่นี้ใช้ได้ไหม
บักใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เอา
อืม
อะไรอะ
หนวดแมวเหรอ
ออกไปหน่อยหนูขอ
ไม่ใช่
อันนี้เอาไว้ปัดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
น้ำหนวดแมว มีดวงอาทิตย์อยู่กลางหน้าผาก
ได้แล้วแต่เอาเลย
เอาเลย
ตายแล้วเหรอ
ที่ดวง
สวยอ่ะ
สายฮาแล้ว
สวยอ่ะ
น้องคุณจุ่มใหม่นะ
วันแม่หนูค่อยแต่งหน้าให้มันแม่นะมันแม่จะได้สวย
น้องคุณจุ่มใหม่
เห็นไหมยุ หนักตาดังนี่ข้างนี้นี่ข้างขวานะ
ว้าวว้าวว้าวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มีความสุขไหมครับ มีความสุขบ้างไหมครับ
อะไรก็ไม่รู้
หัวโป๊กแล้ว
รัวแล้ว
ครบแล้วยังเนี่ย
ยัง
ป๊าป๊าไม่ชอบแบบไหน
เออว่าวิวชอบแบบไหน
ไม่รู้เดี๋ยวรอดู
น้องคุณ
ป๊าไม่ชอบยังไง
น้องคุณ น้องคุณ น้องคุณ
เบี้ยนั้นสวยคนคนนี้ตลก
น้องคุณท้ายแดงทั้งหน้าเลย
เลยนะ
ไม่เอาลูกเดี๋ยวล้างไม่ออก
คุณเอาลิปท้ายแดงทั้งหน้าเลยน้องคุณ เป็นในนั้นไง
จบแล้วจบแล้ว
น้องคุณ น้องคุณ น้องคุณไอ้ยะ
กาขี้เหล็ก
ไอ้ยะ เจอซื้อของให้ฉันใหม่เลยลูกเอาไปจุ่มรีบไอ้ยา
งั้นทำยังไงเนี่ย
เอาเลย
เอาเลยลูก
โอ้อันนี้ล้างด้วย
ก็ไป
ไม่นี่ <laughs> ดีน้องทากับอันนี้เลย น้องไม่ต้องทากับอันนั้น นี่น้องทากับลิปนี้เลย
เขายังไงอะ
ทาไปเลยนี่ทาหมดครึ่งหน้าแบบนั้นเลย
เดี๋ยวขอหน่อยนะ
ไม่เอา ไม่เอา
ไปหน่อยเดี๋ยวจะทาแก้มป้าเดี๋ยวหน้าป้ากลายเป็นลิงชิงแฟนซีนะ
ครบยังเนี่ยห้านาทีนานจัง
ครบแล้ว ครบตั้งนานแล้วแต่ลูกยังไม่เสร็จ
นี่คืออะไร
อ้าว
แม่แม่นี่คืออะไร
คือที่ทาแปรงทานี่แหละ
ค่ะทาอะไรก็ได้
ทาไปเลยเอาไปทาอะไรก็ได้ลูกอยากทาอะไรก็ทาเลย
ทาลิปได้ไหม
ไม่ได้
ห้ามบนลิป
เขายังมีอะไรอีก
ปากแก้ม
ไอ้นี่อะไรนี่แบบนี้
อะไรปากแดงหรือว่าปากชมพูมันคือ
นี่ต้องคุณทำแบบนี้ ทาทำให้เป็นวงกลมแบบนี้เลย นี่ดวงนี่รูปพระอาทิตย์นี่แม่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้
แม่แม่อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้คือพระจันทร์ที่คุณวาดให้ป้า
แม่อะ
อ๋อนั่นพระจันทร์เหรอไหนอะพระจันทร์เสี้ยวไม่ชัดเลยนี่เสี้ยวมาแบบนี้เลยนี่ นี่
แม่อันนี้เอาไว้ทำอะไร
แล้วก็เชื่อมต่อกับปากป้าที่แดงอยู่
เออเอาเลย
แม่อันนี้เอาไว้ทำอะไร
แล้วนั่นเลยมันเป็นไว้ไฮไลท์
ไฮไลท์คือเอียง
ปัดเลยนี่ปัด
ที่เขียนคิ้ว
แบบอันนี้เหรอ
อันอันนี้ไว้ทำอะไร
อืมปัดไปจ้ะ หน้าได้แววแวว
อืม
จริง
คุณเน้นแบบตลกนะคุณเน้นตลกนะคุณไม่เน้นอะไรแล้ว
ทาอีกแต่เชื่อไหมแม่
อยากเห็นแล้วเนี่ย
ไม่ให้เห็น
ทาอีกแต่เชื่อไหมแม่
เราไม่ให้เธอเห็น
ทาลิปดิทาไปดูหัวใจ
เออทาไปเลย
ที่เอาหัวใจให้พ่อด้วย
อืม
อืม
ก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆ
มีก้อนเมฆด้วย
มานี่ทาหัวใจให้ มาแม่ทำให้ดูนี่หัวใจเขาป้ายแบบนี้ง่ายๆ มาเร็วแม่ทำให้ดูว่าเขาป้ายแบบนี้ง่าย
ขอเปลี่ยนลิปด้วยจ้า
ๆนี่แม่แม่ทำหัวใจให้ดูนะ คนละครึ่งกัน พี่ไอกับน้องคุณ
อ๋อแม่แม่ทำทำไม
ไม่ใช่คนละครึ่งกันแม่แม่ทำให้ดู กินพื้นที่น้องคุณครึ่งหนึ่งกินพื้นที่พี่ไอครึ่งหนึ่ง
อืมจะทาลิปให้ป๊าป๊า
ขาอีกทำไมน้องคุณรู้แล้วจะเอาลิปไหนเพิ่ม
นี่หัวใจเห็นไหมแม่ทำง่ายๆหรอกนี่ เอาอันนี้แปะทีหนึ่งแล้วเอาอันนี้แปะทีหนึ่งเอาหัวใจได้แล้ว
ทาเองดีกว่า
นี่น้องคุณหัวใจตรงนี้เลยนี่
น่ะ
นี่คุณหัวใจตรงนี้
ชิงกินกินยาคูชิง
เอ๊ะพี่
เอสเปรสโซ่เอเอ
ป๊าป๊าชอบแบบไหน
เอาน้องคุณ
น้องคุณเลขหนึ่ง
นะน้องคุณนะ
เออพี่ไอเลขสองระบายสี ไม่เสียใจ
อืม
หัวใจแม่วาดนะหนูไม่ได้
เอาแม่จะนับถอยหลังแล้วนะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
ว่า เธอโอ้ยบ้าไปแล้ว
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะประเดี๋ยวสิบสามจุดสามศูนย์นะพอเลยอ๋อสิบสามจุดสิบห้าพอ
เลยแล้วใช่ไหม
เลยตั้งนานแล้ว
อืม เลยเป็นสิบนาทีแล้ว
วะเลยสิบนาทีแล้ว
ใช่ เนี่ยมันไม่จับนาทีสุดท้ายละ
มันก็ไม่ได้เล่นด้วยโทรศัพท์
ได้เลยมันได้เลย
ฝั่งนี้สวยนะคะ
ไม่สวยอะ
ก็ฝั่งนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ
ตลกไปอีกแบบ
ไอ้ นี่มาเอานี่เขียนคิ้ว
ไม่เอา
เอาไม่เชื่อ
ดูแม่สิป้า
คุณนี่เอานี่เขียนคิ้ว คุณนี่เอานี่เขียนคิ้ว นี่เขียนแบบนี้
ลิงชิงแฟนซี
คุณเขียนแบบนี้
แม่แม่สรุปมันไม่
เอาคุณระบายเลย
ที่คิว
เอาเลย
ที่ที่คิวแม่ไม่เขียนนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับทุกคนสองคน
ก็นี่ก็น้องเขียนไงไม่ทำโครงให้ คุณระบายเลยนี่เขียนตรงนี้พอ ไม่ต้องพอแล้วแล้ววาดอะไรเหล่านั้น
เอส
ฮะ
เอส
ตัวเอส
S P D
เออเอาเอสนี่น้องคุณนี่วาดแบบนี้ นี่คิ้วนี่ นี่คิ้วต้องสวยแบบนี้ นี่ นี่คิ้วนี่น้องคุณนี่
แม่ให้หนูทำบ้างตาแม่
อืมเอา สวยแล้วนี่
ตลกแล้วนี่
นี่มีขนคิ้วกันนี่
แน่เป็นไงไว้ต้องเลือกของหนูแล้วแหละ
เป็นไง สวยไหม
ของพี่สวยมากเลยป๊าป๊าเป็นผู้ชายนะป๊า
นี่ เอา
อย่ามาทำ
พี่เจ็บเจ็บ
ให้ให้หนูทำบ้าง
ตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> สว่าเข้าตาแล้วเอาเราทำให้
เอาเลอะแล้ว
เลิกแล้วนั่น
เลอะแล้วไม่สวยแล้ว
ไม่สวย
ขอโทษได้ไหม
เช็ดไม่ได้แล้วไปเอา cotton bud มาเช็ดไปเร็ว
คัตเติ้ลบัตจะเจ้าคุณนะไม่ออกไปอีกเลย
ไอยาถึงก็ที่นอนไม่พักเอาแต่เดี๋ยวป๊าป๊าเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่นะ
อืม อือฮึ
ทำให้มันเงางอน
เสร็จแล้วยังเนี่ย
คุณตกกระ เอาอีกตา
กักอยู่
นี่เออเอากระอีก ไม่ใช่เยอะใช่แค่เป็นไฟ นี่เจ๊ไฟตรงนี้นะทุกคุณ
ไฟไฟตรง
นี่ไฟนี้
คุณไฝ
อืม
คุณไฝ
เจ๊ไฟ
เฮ้ย อย่าเปิดตา อย่าเปิดตานะคะ
นี่ไฟ
แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วย ไฟเสน่ห์
อ้ายอย่านะ
เอาแล้วคุณ
เอาไปก่อนไปเก็บเลย
เอาพอเลยพอยัง
ครบยังพอแล้วแหละ
พอแล้วพอแล้ว
เต็มหน้าแล้ว
บาบิวอย่าอย่าบูลลี่ใต้ตานะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่แม่เช็ดตรงนี้ให้พี่ไอหน่อย เอามาเร็วมาเร็วแม่แม่เช็ดให้
อย่าบูลลี่ใต้ตานะ
เอาพี่ไอแล้วไปเอามาอีกตา
ตลกว่าป๊าป๊าต้องชอบกันตัวตลกแน่เลย
ชอบใจกันจังนะ
ว่านักร้องแต่ตลกได้เลยทุกคน
เอา
เดี๋ยวหนูพาไปดูฝั่งป๊าบิว แดงเวอร์
เด็กไม่ไหว
ชอบใจ
ไปเอากระจกมาให้ป๊าป๊าดูเร็ว
ไหนกระจกอยู่ไหน
กระ
กระจกยืนนี่
ไม่ใช่กระจกเล็กเกินกระจกใหญ่นั้น
เล็กจัง
เอาดูกับโทรศัพท์ เอาดูกับโทรศัพท์แบบไหน
ตลกว่าจะของใครมากกว่า
ทำไมหน้าบ้านแบบนี้อะลูก
อันนั้นของเจ้าคุณนี่ของหนูมันคืนกับไม่ได้
เห็นแล้วยัง
เออของพี่ไอ้สวยอยู่เนาะ
น้องคุณเน้นตลก
อย่า ของป้าอ่าของเจ้าคุณไม่ของเจ้าคุณแบบ
ไหนของเจ้าคุณ
สาย dark สาย dark
เรื่องใส่ดา
สาย dark
ตลกกับเพื่อน
ของแม่แบบหวานหวาน
มันหวานเจ้าคิ้วของตาดำ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะให้แม่แม่เลือกให้ดีกว่า
ของพี่ไอ
เดี๋ยวจะให้เท่ากันดี เพราะมันสองสไตล์
ไม่เอา ของพี่ไอ
เห็นไหม
ฉันคืน
ไม่เอาของพี่ไอ
ใครดี
เลือกหน่อย
ของพี่ไอ
เลือกให้หน่อยเห็นไหมว่าอะไร
น้องคุณว่าอันไหน
ของของพี่ไอ
น้องคุณชอบอันไหน น้องคุณชอบอันไหน
ตัวเองเหรอไม่ใช่ของตาดำ
ชอบของใคร
ของตัวเองไม่หนักกว่าเหรอ
มีตัว S มีตัว S น้องบอก
มีตัวเอสด้วย
ใช่ มีตัวเอส
แล้วก็ดูลิฟต์
แล้วก็ดูคิ้ว
ก้อนก้อนเมฆไม่เหลือแล้ว
ไหนก้อนเมฆ
คิ้วแม่แม่เป็นคนเจ๊
เจ็บไฟ
ผมเจ๊ไหวนะ
ไฟเลยล่ะเจ๊ไฟ
เอาไหน น้องคุณต้องอธิบายผลงานตัวเองว่า มีอะไรบ้างมีแรงบันดาลใจเอา
ก่อนนะคุณอันนี้ที่แม่แม่เขียนคิ้ว
มามาใกล้ๆ มาใกล้ๆ
เอานั่งนั่ง
อันนี้ที่แม่แม่ทำอะไรที่คิ้วให้ป๊าป๊าก็ไม่รู้
ก็สวยไหม
อันนี้ตัวเอง
ตัวเอสตัวเอสย่อมาจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้ เอาอะไรอีก
ย่อมาจาก SPD
ก็เนี่ยป้าฟังคำอธิบายว่าใครอธิบายได้โอเค คนนั้นก็ชนะ
ชมพูชมพูเต็มแก้มค่ะ
แล้วก็มีอะไรตรงนั้น มีหัวใจ เพราะว่าอะไรทำไมถึงเขียนหัวใจให้ป๊าป๊า
เออ
เพราะว่าอะไร
ยักษ์ป๊าป๊า
อื
เพราะว่ารักป๊าป๊าอุ้
มเอาอย่าอย่าอ้อน
โอ้
ย
นะ
หนูลืมมาก
โอเค เอาต่อไปผลงานพี่ไอ
แล้วมีฝอยอยู่ด้วย
มีไฟมีไฟเขาเรียกไฟ
ฝอย
เขาเรียกไฟลูก
ฝอย
เอาไป
เอาต่อมาพี่ไอ
เอาไปต่อไปของพี่ไอ พี่ไอไปอยู่ข้างในไป
ของหนู
อันนี้คือ คือของ
ออกไหม ของหนูก็
รั่วจังช่างนี้
อุ้ยสีสี่สิบเอ็ดแล้ว
กลับของน้ เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้
บอกให้
เอาเร็ว
เดี๋ยวป๊าป๊าต่อให้
ตอนหนูก็จะแบบสายหวานแต่ว่าตรงขอบตาดำอ่ะ หนูจะไปเติมตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า
ทำไม
เราต้องเราจะ
ไปโดนตรงขนตา
เออ
ไม่ได้ห้ามเติมแล้วหมดเวลาแล้ว
นิดหน่อย
แล้วก็มันไปโดนก็เลยขอบตาดำแต่ว่ามันมาเช็ดได้แล้วก็เลยดูดีขึ้น แล้วก็ตรง
รู้อะไรหัวได้
เอาเร็ว
แล้วก็ตรงแก้ม
ตัดสินเลยดีกว่า ตัดสินเลยดีกว่า ให้เจ้าคุณ 9 คะแนน ให้พี่ไอ8คะแนน
อ่า
พี่ไอแพ้ไป 1 คะแนน
เพราะว่าน้องคุณอธิบาย
เพราะว่าอธิบายได้โอเคกว่า
ไม่อะ
คุณมีหัวใจด้วย
ใจเย็น
แล้วก็ เอาร้องทำไม
เอาแล้วร้องทำไมร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
แล้วร้องทำไม แล้วร้องทำไม
แต่ว่าแต่ว่าขนมให้คนละสิบชิ้นเท่ากัน
แล้วร้องทำไม
เพราะว่าป๊าป๊ารักทั้งสองคนเลย
ร้องทำไม ร้องทำไม
ดราม่าเร็วจังเมื่อกี้หัวเราะอยู่ เอาใครเปลี่ยนเป็นหัวเราะทันเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มให้อีกสองชิ้นโอเค ให้พี่ไอสิบสองชิ้นนะให้เจ้าคุณสิบชิ้น
ทำไมอ่ะ
ว่า
เออทำไมอ่ะ
ว่าพี่ ว่าพี่ไอเปลี่ยนเป็นหัวเราะเร็ว
อ่ะน้องคุณก็เปลี่ยนเป็นร้องไห้แทน
เอาเอากัน
อ่ะน้องคุณก็เปลี่ยน
เพิ่มให้น้องคุณอีกสองชิ้น
เพราะว่า
เป็นสิบสองชิ้นเท่ากันเพราะน้องคุณเปลี่ยนเป็นร้องไห้เร็วด้วย โอเคไหม
น้องคุณร้องไห้แล้ว เอาไหนอะคุณ
เอากลับมาหัวเราะเดี๋ยว
เอาแล้วคุณกลับมาหัวเราะเดี๋ยวได้เพิ่ม
เดี๋ยวถ้ากลับมาหัวเราะเดี๋ยวได้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้น
คุณนับหนึ่งถึงสามหันมาหัวเราะหนึ่งสองสาม
หวังเนี่ยหวังของจริงเนี่ยบ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อน
เอาโอเค bye bye เอา bye bye เร็ว
สรุปพี่ไอ้ สิบสองน้องสิบสามก็แล้วกันนะ
bye bye
โอเคนะ
โอเค